ยกที่ 3 ครับ สำหรับมวยคู่เอกรายการ ONE ลุมพินี วันศุกร์ที่ 19 มกราคม ระหว่าง นะครับ มาซอริเอฟนะครับนักชกรัสเซียกับก้องธรณี ส.สมหมายก้องธรณีเดิน แลกกันนะครับแม่ มาซอริเอฟแลกศอกกัน แม่ก้องธรณีนี่ก็ชอบอยู่แล้วครับก้องธรณีขยับเข้าหา มาซอริเอฟยิงหมัด 1 2 1 2 1 2 มาซอริออฟ ก้องธรณีต่อยซ้ายลำตัว มาชาลิฟมาซอริเอฟนะครับแม่ก้องธรณีหักศอกแม่ นักชกรัสเซียกับศอกคืนเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นมวยรัสเซีย นี่เป็นยกสุดท้ายยกที่ 3 ครับ เตะไป ก็แลกหมัดกันเนี่ยก้องธรณีเดินยก 1ก้องธรณีต่อยแบบตั้งรับยก 2 ยก 3นี่เดินตลอดครับ ชาลิฟมาซาริออฟนี่ก็ถอยอย่างเดียวตอนนี้ต่อยซ้ายเข้าคางแต่ทำเป็นไม่เป็นไรโอ้ทำเป็นไม่เป็นไรเลยครับต่อยซ้ายต่อย มาซาริออฟนี่อาจจะใหญ่กว่าครับ แต่ก้องธรณีไม่สนก้องธรณีเดินเข้าไป ก้องธรณีต่อยลำตัวต่อยขวา ต่อย ก้องธรณีเล็งๆอยู่ครับต่อย ขวาซ้ายซ้ายไปอีกครับ นายมาซาเลฟเหมือนก็ยั่วยวนนะครับ บอกไม่เท่าไหร่ ต่อยหันมาเตะบ้างเตะ เตะตักเตะตักต่อยซ้าย ศอกซ้ายแม่ มาซาเลฟนี่บอกทำเป็นโอ๊ตไม่เท่าไหร่ แต่ถอยนะครับ ตรงนี้แม่ รอจังหวะบวกนะครับ อ้าวโดนครับก็แล้วออกอาการครับกรณี หล่นครับ แม่ทำเป็นเก่ง อ้าวยัง เอาได้ครับกรณีเข้ามามาซาเลฟยิงซ้ายยิงซ้าย กรณีต่อยซ้ายอีก ไม่ไหวแล้วครับซ้ายเต็มนี่ แม่ ลุกไหวไหมยังลุกไหว ครับผม ไปยกสุดท้ายน็อกทันไหม น็อกไม่ทันครับได้2 นับ โอ้โหครับผมไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้ชนะแน่นอนครับ โอ้ย แม่มัน เวลาไม่พอนะครับ ไม่งั้นต้อง คงไม่มีปัญหานะครับ ครับกำกับกรรมการลงไป นับแตกสองครั้งนะครับปลายยก นี่คือนับสองแต่ว่ายังลุกขึ้นมาได้ ไม่มีปัญหาครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision.
ชนะไปครับ